ต่อสักคลิปหนึ่งครับพี่น้อง
ทางด้านนี้เลยตรงกลางขออนุญาตตรงกลางบูธหนูนิดนึงนะจ๊ะ MC สาวสุดหล่อสุดหล่อมาทุกคนหยิบแก้วคนละใบ เป็นของกำนันจากกะทิอร่อยดี ต้องเป็นของฉันด้วยคุณพี่บอก
เสือก็ยังมีอยู่ครับพี่น้องเพียงแต่ว่าล่อให้ครบหลายแน่
ขอกระดานหน่อยได้ไหมกระดานเอามาชูหน่อยกระดานชูหน่อยเมื่อกี้บิงยังไง นี่เลยคุณพี่ชูกระดานหน่อยคนบิง นี่เลย คุณพี่น้ำแข็งหนู
เบิ่งเวทีนะครับพี่น้อง
สองถุงนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะคุณพี่เก็บตังค์ที่ MC สาวสวยได้เลย
ปาดพี่น้อง
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะจ๊ะ
กำลังปรับสีปรับหยังนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็สีแล้วล่ะครับพี่น้อง ซื้อขนมมาให้ลูกสาวอยู่ เดี๋ยวค่อยกลับไปเอาครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยกลับไปเอา เบิ่งYouTube หลายช่องอยู่ครับพี่น้องเต็มเลย ก็คู่รี่ก็อยู่ใส่ละมึงหนึ่งแวบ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 คู่รี่
นะเมื่อกี้ก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับเกมแรกของเราเกมบิงโก
แต่ละคนก็ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ
นะฮะเกมบิงโกเล่นกันง่ายๆสนุกสนุกแบบนี้เดี๋ยวให้ทีมงานเราจะเปิดอีกสักหนึ่งรอบนะฮะเดี๋ยวแต่ตอนนี้เราให้ทีมงานของเรา set up นะฮะในส่วนของเกมกันก่อนนะฮะลบนะในส่วนของกระดานก่อนนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะได้มาแล้วนะมาช่วยกันนะในส่วนของเกมบิงโกของเรานั่นเองนะแล้วก็นอกจากนั้นเราจะมีในส่วนของเกมบิงโกแล้วเรายังมีในส่วนของไอติมด้วยอีกสักครู่หนึ่งจะได้ชิมอย่างแน่นอนนะเป็นไอติมนะฮะจากกะทิอร่อยดีของเรา
อาจสิได้บ่ คุยบ่เก่งเด้อครับพี่น้องอาจสิบ่ได้คุยอะไรอย่างมากมายครับพี่น้อง เพราะว่าเว้าบ่เก่งอยู่แล้ว ก็เบิ่งบรรยากาศในงานครับพี่น้อง
เป็นไอติมรสชาติอะไรวันนี้เรามีรสชาติเดียว
บรรยากาศในงานไป
ทุเรียน นะคนที่ไม่ทานทุเรียนก็ทานได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่กลิ่นที่แรงเกินไปนะและที่สำคัญเลยจะให้ความสดชื่นนะรสชาติหวานมันด้วยนะ
เอาแล้วครับพี่น้อง ดูซื้อบ่เป็นละได้ยินเสียงดนตรีได้เวลาเอาเลยครับพี่น้อง <laughs> เอาไปเอาของมาให้หลาก่อนครับพี่น้อง ซื้อมาให้หลามาเอาก่อน เอา ของกิน
จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ
ไปเอาก่อนไปเอาก่อน โอ้ยสิล่มเนาะกันพี่น้อง จอดทั้งพุ่นแล้วหนึ่งบ่จอดนี่แล้ว มาเอาของให้ละ
ผมเหลือแต่จอคานนะผม ทีมงานแก้ไขให้เสร็จ6 โมงแล้ว
ระหว่างที่มาเอาของเอาขนม เอาหนึ่งจอดใส่นอรถ คือหาย
เอาทีม LED ทีมไฟ
พูดนะ
รู้หรือยัง
โอ้ยจอดตั้งไกล <laughs> นึกว่าจอดนี่ที่ไหนได้พูดนะ นึกว่าจอดไกลๆที่ฝุ่นที่ไหนได้มาถึงนี่ปั๊บเลย ตั้งยางมาเลย ท่านนี่หล่าวะเนาะ อาจสิบ่ได้เบิ่งสิบ่ได้นั่นได้แล้วครับพี่น้องอาจว่าสิกึกกักกักเพราะว่า กำลัง แบบมือใหม่บ่ทันเก่งนะครับพี่น้อง มือใหม่บ่ทันเก่งก็เลยสิบ่อาจสิบ่ได้ นิ่งคือคนอื่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็โทรศัพท์ก็ บ่มีกันสั่นครับพี่น้อง <laughs> บ่มีกันสั่น <laughs> มันก็เลย บ่ใครนิ่งครับพี่น้อง เพราะว่ารุ่นเฮามัน ยังบ่ทันมีกันสั่นครับพี่น้อง แต่จังใดก็ คันมีรายได้ ใครว่ากันครับพี่น้องอันตอนนี้ก็รายได้ก็บ่ทันมีหยังหรอกครับพี่น้องเนาะแค่เล็กๆน้อยๆบ่ทันหลายครับพี่น้อง ถ้ามื้อใดก็ได้ติดตามอีหลาไอ้ว่ากับไหนครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ล้างรถหมดแล้ว
ไปไสเนี่ย
ไปหลังไว้ที่ป่ะ
ไปหลังเวที อีหลายังอยู่นี่อยู่บ่
แบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆ ไม่
ซื้อหยังมาให้อีหลาก่อน ของเด็กน้อย ซื้อของเด็กน้อยมาให้
ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้ทอง ให้สิจับสิจองสิมองสิมักอีนางนอน
มาแล้วครับพี่น้อง ให้ลาของเด็กน้อย
ชมคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล 6869 ของสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเตยเสดิร์ดคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยหนุ่มโจยมนินทร์อุ๋งอิงออมแอมเพชรบ้านแพง
ไม่เลยวันนี้
ด้วยพระเอกหนุ่มออฟสุรพล
โอ้ยเมื่อคืนผมนึกว่าผมมีคอนเสิร์ตผมนึกว่าถ่ายละครซื่อ
ผมมียังใหญ่มันมียาววอม
ๆผมไปส่งของหมองนั่นเอง
เอาบ่
เออ
เริ่มไปไหนมาวะ
แล้ววันนี้มันได้ของไป ท่าขาม มันก็เลยกลับบ่ได้แล้ว
แม่นแม่นแม่น
ผมบ่ฮู้
มันจะเลยไปแม่นบ่นึก
ไม่ได้ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
การประชาสัมพันธ์ยังไม่ค่อยดี
มันบอกนึกว่
เรามีนัดกัน
คิดว่ามาถ่ายละคร
า
23 กันยายน
ธรรมดา
ทำละครธรรมดาจังซี่ผมก็เลยบ่ได้หยัง
นี้ที่ ลานจอดรถกินซ่า
แม่น
พ่อผมกลับไปส่งของไปถึงท่าขาม
รังสิตกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลใหม่
ไปเบิ่งใหม่
ยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการชุดโชว์รีวิวที่
มันยาวเลยเด้เมื่อคืน มันก็มีบางช่วงที่ถ่ายละครกับถ่ายไปแต่ว่าก็
แม่นอ่ะ
สวยงามตระการ
ยาวอยู่
โอ้ยผมเสียดายว่ายังรอด
ตา นำทีมความมวลซืนความยิ่งใหญ่โดยนุ่มโจเจ้ามาดินอุ๋ง
แล้วตั้งนาฬิกาเบิ่งไอ้ตั้งกิโลเบิ่ง
บ่
โอ้
อิงเพชรบ้านแพงออมแอมเพชรบ้านแพงพระเอกหนุ่มท็อปสุรพลต้นวิมลชัย
70 กิโลป๊าดที่ออกจากบ้านมา 70 กิโลว้าวแล้วรอมื้อนี้แล้ว
แป๊บเดียวเนาะ
สินสายใจไฟ
เออรอมื้อนี้แล้ว
เสียดายเสียดายเสียดาย
นฤมลปันปันจริยาตลก
เสียดายอีหลีโยม
ข่อยไปทั้งสองงาน
นำทีมโดย
เพราะ
เลยมึงเป็นเหมือนนาง
ยาย
ว่า
นี่
แหลมรังพร้อมด้วยพระเอกนางเอกทีมงานดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียง
ผมไปส่งของหม่องไอ้ทางด่วนน่ะ มันก็ย่างออกจากนั้นประมาณ 5 โล
แดนเซอร์ล้นเวทีกว่า 300 ชีวิต
ใกล้ๆเรียบๆทางด่วนน่ะผมไปส่งหม่องนั้นละ
23 กันยายนนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตแนน
พอส่งเสร็จว่า ท่าขามมาสั่น 500กดเลยแล้ว
แม่นแม่น
แนนเอนจอยกรุ๊ปร่วมกับ
นี่ก็ได้มาตรงนี้นี่ ได้มาหม่อง
บ่
789 Entertainment รับประกัน
ปากเกร็ดเด้อ
บ่
คุณภาพทราบและช่วยบอก
300แล้วก็แล่นมานี่
อ๋อ
ต่อให้ด้วยนะครับ
ต่อ มื้อนี้โอเคอยู่
บ่หมานไว้เนี่ย
มื้อนี้หมานอยู่มื้อวานกับมื้อนี้ละ
มันก็สิให้มาเบิ่งมื้อนี้แหละ เออมันมามื้อนี้แหละ
ยินดีน้ำ
เนี่ยก็มันหมานมื้อนี้ละ
กับเขา เมื่อเจ้า
ซื้อขนมมาฝากไอ้ล่ะ
ว้ายสุดยอด เยอะเยอะเยอะไปเยอะไป
ส่งเธอ
เยอะไปเยอะไป
ดีใจน้ำ
อีหยังอ่ะ
ให้มาตั้งกล้องกันเนี่ยให้ถ่ายเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยถ่ายคลิปด้วยเห็นว่ากันเลย
อีหล่าต้องใส่แบบนี้อีหล่าต้องใส่แบบ
ถ่ายเป็นคลิปเร็วเอา
ขนมเด็กหน่อย
ไปเลยไปเลย
บัตรมาแล้วนะจ๊ะ
เด็กหน่อยต้องกินขนมเด็กหน่อย
บัตรเข้างานมาแล้วนะจ๊ะ
<laughs> เด็กหน่อยกินขนมเด็กหน่อย ได้ปะได้ปะ
ได้ได้ได้นี่เลย
ว่าอะไรเอาเนี่ย
เอาต้องถ่ายแล้วกันนะ
23 กันยายนนี้ที่ลานจอดรถกินซ่า
โอ้ยแป๊บเดียวถึง8 นาทีแล้วครับพี่น้อง
กรุ๊ปร่วมกับ 789
ก็ได้ขอ ลงแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวต่อมาอีกรอบนึงครับพี่น้องครับ
คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล
สวัสดีครับ
6869